หนึ่งหัว สองหัว สี่หัว หนึ่งหัว สองหัว สามหัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้โบ๊ทมันมีของ ไอ้โบ๊ทมันมีของ เฮ้ยได้ทุกดอกเลยคนดู เฮ้ย มันคุยอะไรกันวะน่ะ อุ้ยอยู่ปออะไร18อุ้ยมันคุยอะไรกันน่ะอุ้ยอยากคุยด้วยจังเอ้ยไม่เอาดีกว่าเรามาเข้าเรื่องคลิปเราดีกว่านะทุกคนโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องPeeBoatกันด้วยนะผมก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้นะผมก็จะมาลองกระโดดยิงของชาวต่างชาตินะผมก็คือWHITE444นะคือผมได้ไปดูคลิปเขามาคือแบบไอ้เชี่ยมันทำได้ยังไงแบบมันโกงเกินอะเหมือนลากปกตินะแต่ว่าเขาใช้กระโดดนะกระโดดแล้วก็เหมือนกระตุกเมานิดนึงด้วยนะผมเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาลองกันนะผมว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะผมบอกก่อนนะผมว่าไม่ได้สอนนะครับเพราะว่าผมก็ยังทำไม่เป็นเลยนะผมจะมาด้นสดในคลิปนี้เลยนะผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเอ้ยแต่ก่อนอื่นนี่มันขึ้นยังไงนะคนดู มันขึ้นยังไงวะ อันนี้คือขึ้นสุดยังวะเนี่ยอันนี้คือมันขึ้นสุดยังไม่เป็นไรกระโดดลงไปเลยละกันโอเคปืนวันนี้ที่ผมจะลองนะผมก็น่าจะเป็น Desert นะครับทุกคนผมบอกกันนะผมได้ไปฝึกมาละเมื่อกี้แบบนิดหน่อยนะคือแบบใช้ได้เลยนะยิงติดหัวทุกเม็ดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าผมทำยังไงนะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องแบบความใช้แบบจริงๆนะก็ไม่น่านะครับผมน่าลากเอาน่าจะง่ายกว่านะนี่ทุกคนนะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะทุกคนผมก็ยังทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อุ้ยไม่โดนเลยหัว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ผมบอกกันนะผมไม่ได้มาสอนนะทุกคนผมจะมาทำให้ดู เฮ้ยก่อนอัดคลิปมันยังติดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเนี่ยติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวต้องกะน้ำหนักมือดีๆกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะ ค่อนข้างที่จะยากเลยนะโห หนึ่งหัว สองหัว โอ้ยสองหัว ผมบอกกันนะทุกคนผมว่าถ้าอยู่หน้าศัตรูเงี้ยน่าจะง่ายกว่านะ น่าจะง่ายกว่าอุ้ยทำไมมันยิงข้างๆหัววะ ต้องลากเมาส์ขึ้นตรงๆนั่นนี่ ผมลากเมาส์ไม่ตรงเองแหละ กระโดดปึ๊บ เหมือนต้องกระโดดก่อนใช่ไหมคุณดูกระโดดปุ๊บยิงอุ้ยไม่ ลากปกติจะง่ายกว่ามั้งเอ้ยแต่เอาความเฟี้ยวไงความเฟี้ยว เดี๋ยวมันติดตัวอย่างเดียวเลย ต้องวางมือแบบดีๆต้องวางมือแบบดีๆนะ เดี๋ยวขอลองใหม่ขอลองใหม่ วางมือแบบดีๆหนึ่งหัว สองหัว สี่หัว อุ้ยสามหัวสามหัวนะผิดนะผิด เริ่มได้ว่ะเริ่มได้ว่ะ ต้องวางมือดีๆนะเดี๋ยวผมขอตั้งองศามือก่อนนะทุกคนมันต้องแบบเลื่อนขึ้นตรงๆนะทุกคนมือผมเป็นแบบมือผมไม่ค่อยตรงอ่ะเวลาเลื่อนมันชอบไปซ้ายไปขวาเวลาเลื่อนขึ้นอ่ะ เวลาเลื่อนขึ้นมันชอบแบบไม่ตรงอ่ะ มันก็จะไม่ตรงหัวนะนี่ตรงหัวแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเลย หนึ่งหัว อุ้ย โหยากนะเนี่ย ยากนะคนดู <laughs> มันยากขนาดนั้นเลยหนึ่งหัว สองหัว สามหัว โอ้ อยากเอาแบบต้นคลิปว่าสัก5-6 หัวเงี้ยผมจะวางไว้ต้นคลิปเลย หนึ่งหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนรู้สึกว่าถ้าเรายิงก่อนกระโดดเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเรายิงก่อนกระโดด เฮ้ยเริ่มมีแววเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเทคนิคใหม่ของเขากระโดดแล้วยิงใช่ไหมเฮ้ยติดหัวเรือ เว้ย เว้ย หนึ่งหัว สองหัว สามเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันยังได้อยู่เลยผมรู้แล้วทุกคนเฮ้ยผมได้เทคนิคใหม่ว่ะยิงก่อน ยิงก่อนแล้วกระโดด ยิงก่อนแล้วโอ้ย เฮ้ยถ้าฝึกช้ำๆผมว่าได้ยิงก่อนแล้วกระโดด ยิงก่อนแล้วกระโดด มันเลยไปไหนนะ ปึ๊บ ยิงก่อนแล้วก็โอ้ยแป๊บนึงนะไกลไปไกลไป ยิงก่อนกระโดด ยิงก่อน ยิงก่อน ได้ มันจะกระโดดทำไมเนี่ยในเมื่อผมลากปกติเนี่ย เออ เออ ลากปกติดีกว่ามั้งเนี่ยอุ้ยยากกว่าคนดู หรือว่าผมต้องเปลี่ยนปืนวะขอเปลี่ยนปืนเป็น เห็นเขาใช้กันนะก็เป็น Woodpecker ใช่ไหมที่เขาใช้กระโดดกันได้ อุ้ย นี่ไง โอเค ไอ้นี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้ลิงกระโดดเนี่ยผมทำได้อยู่แล้วเพราะว่าผมทำจากXM8 ได้นะ เอาไม่น่าทักเลย เอา ผมทำได้อยู่แล้วนะ ได้ เหมือนว่าอันนี้จะเหมือนดูทำ ง่ายๆกว่าหรือเปล่า อุ้ยผมไม่อยากเอาคลิปนี้ลงเลยอ่ะผมไม่อยากเอาคลิปนี้ลงเลย อุ้ยอุ้ยเทคนิคมันคืออะไรวะ กระโดดปั๊บยิง โอ้ ผมไม่เอาคลิปนี้ลงเลยว่ะ ผมไม่เอาลงได้ไหมวะ ไม่เอาลงเลยอ่ะ หนึ่งหัว ดูดิมันตรงนะแต่ทำไมมัน damage ไม่เข้าวะ หนึ่งหัว สองหัว โอ้ย หนึ่งหัว สองหัว สามหัว เฮ้ย เฮ้ย มันโดดอะทำไมมันทะลุหัววะ น่ามันทะลุอ่ะเอ้ยแต่ได้แล้วเมื่อกี้แต่ได้ละ เหมือนจะได้แล้วทุกคน ก็แค่กระโดดแล้วก็ลากกระโดดแล้วก็ลาก กระโดดแล้วก็ลาก เฮ้ยเหมือน Woodpecker จะทำง่ายกว่าไอ้นี่นะ เหมือนมันจะลั่นเร็วกว่าด้วยเอ้ยไอเด็กคนนี้มันมีของไอโบ๊ทมันมีอุ้ยเดี๋ยวลกกระโดดยิงเอาใหม่เอาใหม่ กระโดดยิง กระโดดยิงกระโดดยิง กระโดดยิงกระโดดยิง เฮ้ยเหมือนจะได้นั่นน่ะ เฮ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้โบ๊ทมันมีของ ไอ้โบ๊ทมันมีของ เฮ้ยได้ทุกดอกเลยคนดู ว้าว มาผมได้ต้นคลิปละ ผมจะเอาช็อตเมื่อกี้เอาไว้ต้นคลิป โอ้ย หัว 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 ผมรู้เทคนิคแล้วคนดูถ้าใครอยากรู้เทคนิคของผมนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับมาเดี๋ยวผมจะบอกเลยละกันคือลากปกติเลยลากปกติลากปกติง่ายกว่าลากปกติแค่กระโดดแล้วก็ ฝึกลากแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย ลากปกติยังซะจะดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าสิ่งสนามซ้อม มา เดี๋ยวจะหาว่าสิ่งสนามซ้อม เฮ้ย เฮ้ย ไอเด็ก ไอเด็กคนนี้มันมีของแป๊บนึงนะ จะเดินไปไหนล่ะลูกพ่ออยู่นิ่งๆให้พ่อยิงหน่อยพ่ออยากได้คลิป ไอ้ยิงไม่หยุดเลย พ่ออยากได้คลิปลูกพ่ออยากได้คลิป อ๋อพอคนดูผมพอละมันไม่ได้นะเอ้ยแต่ เนี่ยแต่ถ้าแบบเป็นเป้านิ่งเงี้ย ผมว่าผม เริ่มพอได้นะ <coughs> ไม่น่าทักเลยว่ะ เฮ้ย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 ทำเป็นเล่นไป ผมว่าผมต้องใช้เวลาฝึกอีกนิดว่ะคนดูผมว่าผมเริ่มทำได้ละ กระโดดยิงนะแต่ผมว่าผมต้องใช้เวลาฝึกอีกนิดว่ะ เมื่อกี้เห็นปะผมก็เริ่มทำติดหลายทีแล้วนะเนี่ย จากตอนแรกที่ไม่ติดเลยนะ ผมก็เริ่มทำติดหลายทีเหมือนกันนะ อุ้ยก็ติดเยอะเหมือนกันนะคนดูโอเคคลิปนี้ผมก็ต้องไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคนดูเดี๋ยวผมไปฝึกให้เซียนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์คนดูในภายภาคหน้านะถ้าผมมีเทคนิคอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับสำหรับคลิปนี้คือไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับก็เหมือนจะลากปกติเลยนะก็หรือว่าใครมีเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับอันนี้คลิปนี้ไม่ได้สอนนะคลิปนี้ไม่ได้สอนนะฟังดีๆนะครับคลิปนี้ไม่ได้สอนแค่มาทำให้ดูเฉย ไปละจุกลูบ๊ายบายโอ้ยขออีกสักหัวก่อนไป อุ้ยจะดีเสิร์ชยากจัดเลยคนดู นับถือใจเลยว่าทำได้ไงวะ พอละผมไปละคนดูบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ